ตอนเห็นบทครั้งแรกคือช็อกเพราะว่าในบทเห็นว่าหยาดท้องอืมอันนี้ช็อกก่อนเลย พี่ยักษ์พี่คิดจะกลับไปเป็นทหารอีกหรือเปล่า
เอาจริงๆพี่ก็อยากกลับไปเป็นทหารนะแต่อดห่วงทางนี้ไม่ได้
กับผมพลทหารยักษ์รายงานตัวครับ
แย้มคงดีใจเนาะ ที่เห็นเราอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน เดนิสเจลีลชานะคะ ในเรื่องก็รับบทเป็นหยาดค่ะ การกลับมาครั้งนี้เราไม่ได้มาตัวคนเดียว เพราะว่าเรามีหนึ่งชีวิตมากับเรา ก็คือในภาคนี้เขาก็ท้องค่ะ แล้วก็ประดิษฐ์เนี่ยเอาเรามาไว้ที่บ้านพ่อกับแม่ เราก็เลยต้องแบบมาร่วมประสบพบเจอเหตุการณ์กับครอบครัวทุกๆคน จริงๆก็โตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแน่นอนค่ะ เพราะว่าก็มีลูกแล้วเนาะเขาก็จะมีความมีวุฒิภาวะเยอะขึ้นจากภาคสองด้วย เพราะว่าเหมือนเราเป็นแม่คนแล้ว แล้วก็ยังเป็นหยาดเหมือนเดิมค่ะ ที่แบบรักครอบครัว สู้เพื่อครอบครัวได้ แย้มช่วยยี่ด้วยนะ
แย้มจะมาจริงเหรอ
ถ้าแย้มรู้ว่ายี่กำลังเดือดร้อน ไม่ว่าอยู่ที่ไหน แย้มก็ต้องกลับมา
พุทโธ ทา
ตอนเห็นบทครั้งแรกคือช็อกเพราะว่าในบทเห็นว่าหยาดท้องอืมอันนี้ช็อกก่อนเลย ยิ่งรู้ว่าในเรื่องคือต้องท้องแก่ มันก็ท้าทายตัวเราพอสมควรค่ะเพราะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะห่างไกลจากตัวของเดนิสพอสมควร ขอยืมท้องมาลองใช้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้เราแบบคุ้นเคย แล้วพอเราไปเข้าเซตจริงอ่ะมันก็ค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักกลับบ้านก็คือปวดหลัง <laughs> ใช่แต่ว่าก็ก็โอเคนะ ภาคที่แล้วเป็นตัวโดน ภาคนี้ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเป็นตัวโดนได้ไหม <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าเขาก็มี sequence หลายๆ sequence ที่เขาสามารถช่วยเหลือได้ อาจจะไม่ใช่ตัวโดนมากขนาดนั้นนีน่าอาจจะโดนเยอะกว่า นีน่าน้องก็เก่งอยู่แล้วอ่ะจริงๆพอรู้ว่าน้องแบบว่าต้องเล่นอะไรมากมายขนาดนี้เราก็รู้สึกว่าคือในขณะที่ต้องเข้าถึงบทตัวละครที่ต้องเล่นหลายอย่างขนาดนั้น แต่เขาก็ยังคงความเป็นนีน่าความสดใสในวัยสิบเอ็ดขวบได้อยู่รู้สึกว่าน้องเก่งมากๆเราอาจจะมีประสบการณ์จากภาคแรกที่เจอน้อง <laughs> ถอนฟันมาแล้วพอมาภาคสามอ้าวเลียท้องแล้ว
ลูกเจ้จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ เนื้อหวานแบบนี้ ยี่ขอนะเจ้
ก็คืออยากให้ทุกคนรอดูเพราะว่ามันครบรสมากๆค่ะทุกคนจะรู้สึกว่าระหว่างทางของซีนคือแบบกระพริบตาไม่ได้เลยธี่หยดอะค่ะมันไม่ใช่แค่หนังผีธรรมดามันเป็นหนังผีที่มีแอคชั่นจัดเต็มก็เลยอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสประสบการณ์ใหม่นี้แล้วภาคสามคือมันเหมือนเป็น combo ระหว่างภาคหนึ่งกับภาคสองมารวมกันคือความหลอนกับความมันนะคะไม่อยากให้พลาดเลยจริงๆ
มีแต่คนจิตแข็งอย่างเอ็งเท่านั้นนะที่จะปราบพวกมันให้สิ้นซากได้ พลาดไม่ได้นะ
กูกลับมาแล้วนะ ไอ้เฮียยักษ์
ธี่หยดสาม หนึ่งตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ